สอนทำเควสความอัปยศครับ ไปเริ่ม อันดับแรกตัดไม้ครับสองต้นครับ ทีนี้ใส่กองไฟครับ ใส่ให้หมดเลย ถ้าเรากดค้างมันก็จะเป็นการใส่ทั้งหมดในกระเป๋าครับ ไปต่อ ต่อไปหาเหล็กให้ครบสี่ชิ้นครับ นี่ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ วิทยุมันได้เหล็กสองอันอยู่แล้วนี่ มันจะขึ้นข้างบนหัว เอ๊ะ มันจะขึ้นข้างบนคำว่าวิทยุครับ ต่อไป เอาเหล็กใส่เครื่องครับ ตัดไม้ใส่เครื่องครับสองต้นครับ เสร็จแล้วครับสองต้นใส่เครื่องครับ ทำอันนี้ครับ นี่ มานั่ง ไป ต่อไปอันนี้ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ให้ทุกคนเดินไปเหยียบครับ แล้วก็ หรือไม่ก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ หรือไม่ก็เข้าไปหนีบตัวเองให้ตายครับ หนีบจนกว่าจะตายเลย ทีนี้เควสของเราก็จะเสร็จแล้วครับ แค่นี้นะครับ ไปละ